ครับบรรยากาศบ่อโทนี่ครับ
ร้านมันกี่คิวแล้ว
ตอนนี้ก็ จะเตรียมอุปกรณ์กันนะครับ วันนี้ก็มากันสามสายนะครับเนี่ย
ครับ ครับ โหล โอ้ ลองมาดูบ่อตะ สองหลัง จ้ะบ่อ บ่อปลานี่แหละบ่อบ่อ บ่อเปิดบ่อตกปลานี่แหละอันนี้ ไปมาดูเขากันได้ไม่ไม่มีเบ็ดถึงที่เขาลืมเอาของมา ลืม นวัดได้ทอบได้ลืมเอาไว้ที่ วางหลังวังทันมาได้ผล ฝั่งกระทันดาโคจะไหลลงน้ำ อยู่ไหนนะ รายการไหนเราไหนทันว่าจะไปทางนั้น ออกไปนี่
หยิบเลย
แล้ววันนี้ จะไปทางไหน อืม
ยาวเสียงใส งานเลยดิ งัดเลยงัดขึ้นมาเลย
น้ำซักให้
อันนี้ก็ได้
เออได้สองส่วนเลยเฮ้ยวันนี้
งัด เอาละ
ได้สองส่วน
เออลองตัวเลย ไป
มัน ไม่ใช่มันเข่านี่แหละนายเอาเหยื่ออะไร รอยมันลึกกว่านั้นลึกโคตรเลยนะ
รอจังหวะก็ยืดกัน รอให้มันเสร็จนิ่งก่อน
เออเอาลงลงใหม่ลงใหม่
มันขึ้นลงขึ้นลงจะได้ ยืนออกไปนี่นะให้มัน ฉักคันฉักคันกลับเลย
ปลาใส่นี่นะ
แปด แปดแปดเจ็ดแปดเก้า
อนนท์ไม่เหลือดิ กินเจ็ดนะไม่ปลาสี่ทุ่มปลากินแล้ว
เดี๋ยวอ่าเดินแล้วเดินแล้ว
เบาเบาเบาโอ้ยจะดูคู่กันเลยนี่
ปลากินแล้ว ก็นั่นน่ะเอาช่วย
ไป
เอา
ยิงซับเลย ขาดเลย
ที่ยิ่งเปลี่ยนสายสั่นด้วยเชือก วันนี้ไม่ได้มัดไว้ดี ยิ่งสั่นนะ เสียนี่ โดนเลยดิเอาจริง มันก็คือ สายสั่นไม่ได้มัดดี
อาการทุกเม็ด ทุกบ้าน
น้ำชา เจ็ด คือจะคือ ไม่เดี๋ยวดอกปลากำลังเดือด ถ้าน้ำเดียวค่อยเอาสายยาว แต่มันระเวง สายสั่น
สวย เดี๋ยวจะเห็น รอกันอยู่เลย จับมือเดียวพอจึ๊กมันอยู่กันนะ เดี๋ยวถ้ารอมันยุดแล้วมันเด้งขึ้นก็ว่ากัน
กินแล้วอันนั้นเอาเถอะ เด้งเร็ว
เดี๋ยวเราจังว่าเด้อเราจังว่าเด้อ
เด้งเร็ว
เราจังว่าเด้อ ไป
มัน ไม่ใช่มันเข่านี่แหละนายเอาเหยื่ออะไร รอยมันลึกกว่านั้นลึกโคตรเลยนะ
รอจังว่าก็ยืดกัน รอให้มันเสร็จนิ่งก่อน
เออเอาลงลงใหม่ลงใหม่
มันขึ้นลงขึ้นลงจะได้ ยืนออกไป ไม่มีอะไรดึงไว้เลย
เสียได้ไหมครับ ได้อยู่วะ
โอ้โห
นะเก็บตรงนี้
นึก
มือขาดหมด ปล่อยเลย ไหล
ปล่อยหายด้วยนี่
อืม ยักขึ้นมาปลาหายไปไหนเนี่ย
ไปเดี๋ยวนั้นปลาไปเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหล
ฮะมันไหลไปเลยดิเมื่อกี้ ปลาอันนั้น ก็เหลือ
เป็นป่าขาดไปแล้ว
โอ้
เอาตัว
ตักปลาเข้าก็ได้ดอกวันนี้ เฮ้ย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 
หาต้นวัน ผมเลิกตกปลาเลยเหรอผมจะบอก ถ้าอีกมดทำที่เบา
มีการเดินมาไม่ง่าย
ไม่ลื่นนี่ดิแม่เว้ย แสดงหนังให้เขาดูดิ
โยน
เดี๋ยวเราขึ้นมา
ยกสายหน่อยแหละมันปลามกินบนป่าอยู่เลย ถ้างั้นไม่จมไม่ที
เดี๋ยวเลยหนูเย็บหัวแล้ว
เรือเดี๋ยวนะเรือไปก่อน ปลากำลังเข้า
เหลือไว้ช่อง
มันต้องมีบ่อทางหลังกันมั้ง
เออเนาะแม่นเนาะ
ไม่ป่วย
อ่าอยู่ไกล
ปลาวิ่ง มันจะมาชน ชนมุมอ่ะ
อืม
ไอ้วิ่งอยู่ตรงมุม
หมุน
มุมมุมมุมของ
เฮ้ยมุมก็
มุมของบอร์ด
แต่เอ็มโดนมั้ง เอ็มห่วง
เดี๋ยวต้องเล่าเชื่อนะ
ไปเดี๋ยวนู้น
ยังเราให้มันเด้งขึ้นเลย
มัน
อันนี้
จมหายเดี๋ยว
ชักกลับคืนนะ
เออมึงอ่านทุนในหน้ามาไม่ต้องให้มันลอยดอก เท่ดิ
แต่มันเห็นก็ดีเลย
ไปลูก
แล้วทุนยังไม่เห็นเลย
ปลาไปลูก มันไม่มีที่ปลากินหมด
มุมเด็ก
น่ะน่ะ กี้ปลามันดุนั่นน่ะนะ
อ่ามาละมาละมาละ
วะ
เดี๋ยวเออรอเนี่ยปิดดินเดี๋ยวรอมันเด้งมันกินอยู่ เด้อ
เดินอยู่
ตอนนั้นมันคือเหมือนฝั่งต่ำๆ
ต้องโฟกัสมันโยนมา
อืมในรูปเห็นไหม
อืม
น้ำก็มีลึกเลย น้ำยังอยู่อยู่แบบ
ไม่เหลือดอกไม่กิน
โฉบเฉย
อ่า
เรียบร้อย
ชักกลับขึ้นเลยชักกลับเลย
ชักกลับคืนไว้
สุดแขนเลยเออชักสุดแขนเลยไม่ชักแค่นั้น
จากสุดแขน
เออแล้วแล้วเวลามันที่เสร็จ
เออ เนี่ยมันจะไหลพอดี
แล้วค่อยใส่กลับคืนอ่ะ เหมือนไข่โต๊ะวะ ไข่แค่โต๊ะแบบนี้
พอไหมชักไหนเลยชักไหน
ไข่
ไม่ต้องโยนไกลเดี๋ยว
ชักสามตัว
โยนไปปุ๊บชัก
เนี่ยมันมันมันก็แม่นั่นไง
ชักไว้กลับคืนพอสุดจะจมน้ำก็ค่อยใส่ไป
การขึ้นไปหน้ามัน
ใส่ไป
อ่านทุนใต้น้ำเอา เดี๋ยวจะคอยบอกเดี๋ยวกูบอกเปล่ารู้สึกบอก
เออ
มีโค้ดมีโค้ด
ยังอ่ะ มันทุนมันยังดีชีวิตอยู่ ใจจะขาด
แนวทุนมานี่สิ โอ้ยมันมีขาเพียโดสั่ง ก่อนเหรียญเดียวก็มี ผ่าชุดโลก
น้องลงเนี่ย
ผมมาเจอมาเปลี่ยนเมื่อวาน
เอาแล้วเนาะ
โอ้ย
จะเหลือนี่
อุ้ยหมวกรุดมือ
ไม่มาตักให้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวใส่กระเป๋าเลย
เออตักขึ้นมาไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงมืออาจารย์นี่เลย
เออ จับเอวไว้นะ จับหูจริงไว้ ทำให้ดู โอ้เดี๋ยวคิด
โอ้ยนี่
สายไฟน่ะทุกคน
ไม่เหลือเลยเลย
สายไฟน่ะทุกคน
ไหน
ถึงแล้ว
บนหัวนะ
นี่ ตัวอะไร
โอ้ยงี้ไม่เหลือเลยเนาะ
ได้ก็ตรงว่า
เป้งโดนเป้งโดนเลย เป้งเสียงจะจับ
ไม่ นี่
จับหูจับไว้
นี่รอ สุดมันยังเสียบยางอยู่
รอดู กลางกลางเลย
เด็ดแล้วเด็ดแล้ว
ไปดูเด้อ
จะชัวร์เลย
รถปิ่ม
นี่ดูคอเปล่าเลย ปลาดูเดี๋ยวคอเปล่ายังปวดอี
ถ้าเกิดเป็นปลาโบนี่ที่ว่าตามบ่อนี่ไม่เหลือแล้วเนาะบ่เหมาอ่ะ
เชื่อ
อาการอย่างงี้ลืมไม่เหลือเลย
มีปลาน้อยดาวโอ้โห
เห็นไหมเราเห็นไหมเราโว้ย
หนู แม่
อ่าเอ้ย
แม่ถึงมือจานเลย
ยี่เลย
นี่ไงบอกแล้ว
ไอ้ยี่เลย
เดี๋ยวมันปลาน้อย
อันนี้อันนี้
ถึงได้ซับหลิวนึกในระยะกี่เดือนเนี่ย
จับตัวเด็ก
ตามแต่เด็กนี่
สวยเลยอาการ
ได้แล้ว ผมก็ไหลไป ตามทุนสายนะ
เดี๋ยว
รอสุดดอกค่อยวัด
มันก็ยาวที่นู้น
ไปไป
โอ้ยดู
สะดุดสะดุดเลยเหรอจริงเอาไปกลัวเขาเรียบร้อย
โอ้ย
มาหมู่กันนะ
โอ้โห
เป็นคนอื่นอะสิ
แอบติดคอใหญ่ด้วย เอาไปออก
เออ
ของมันยังไม่ได้ตก
ฮะ
เอา
หานนโชว์ฝีมือ
เนี่ยลื่นเถอะโน ดู นั่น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 นี่
อืมเขาสายเชื่อมมา
ทำ
เชื่อม
เนี่ยวัด วัดมันจะไปเท่าไหร่ครับให้ลอง
นี่เนาะรู้แล้วว่าเขามีกระชังห้าเมตรไปทำไม เออ
เดี๋ยวบ่ออย่างนี้ แต่ถ้าบ่อเสมอ
ไปไปลูกโอ้โห
มีคนที่จะไม่ซับ
วายแล้ววายอีกวายแล้ววายอีก
เดี๋ยวรอรอใจเย็น
มันก็สาย
ฝากกินน้ำก่อนครับ
เย็น ใช่ใช่
แมนมองหน้าอยู่ โอ้ยตังไรแล้ว เต็มปากทุกอย่าง